ไหนเอ้ยได้งูเว้ย โอ้โหเดี๋ยวดูสิเฮ้ยมันจะกัดคนไหมเนี่ย โอ้โหโอ้ยทำไมหัวมันเล็กนิดเดียว เอาแล้วเสร็จละมึงเอ้ย สวัสดีครับอยู่บ่อตกปลาลุงช้างนะครับนี่ เอ้ลุงช้างอันนั้นยังอยู่หรือเปล่าสองเม็ดดำๆที่ฝากไว้คราวที่แล้วอะ ที่เขาลืมไว้นะ เดี๋ยวไปดูมีคนลืมไอ้ที่ดึงอะไรนะ ดึง คันเบ็ดอะ สีดำๆนั่นนะ ที่สองอันนั่นนะ ยังไม่มีใครเอาไปใช่ไหม เนี่ยฝากอยู่นะเดี๋ยวให้ลุงช้างหาให้ก่อน ถามปุ๊บตอบปั๊บมันรู้ว่าอยู่ไหน ใส่ถุงไว้เหรอ
อืมใส่ถุงวันนั้นเก็บ ยาย
เพื่อนๆนะวันนี้มาตกปลาแล้วก็ลืมไว้อะ
ที่เก็บ หาไม่เจอเลย
ที่เก็บเยอะเกิน <laughs> อลังการ อลังการงานเก็บ เดี๋ยวลุงช้างหาเจอเมื่อไหร่บอกเด้อ ยังไม่ได้ไม่เอาไปนะ เดี๋ยว ไปเที่ยวนู่นก่อนลุงช้าง เดี๋ยวไปเที่ยวหาเพื่อนๆน้องๆครับน้องๆเข้ามาเที่ยวตกปลาที่ บ่อลุงช้างเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน มาดูบรรยากาศ เดี๋ยวผมไปไหนต้องเอาน้ำไปด้วย ห้ามกินกระเป๋าฉันนะเว้ย มาขบกระเป๋าฉันไม่ได้นะเว้ย นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ อากาศดีวะเนี่ย เนี่ยอากาศดีนะครับช่วงประมาณ เที่ยงนิดๆเที่ยงหน่อยๆนะเที่ยงเที่ยงหน่อยๆแล้วครับผม นี่นะครับ เนี่ยโอ้โห นี่เราอยู่นอกพื้นที่นะ เราอยู่ในป่า ซึ่งปลอดภัยเนาะ ปลอดภัยอากาศร่มรื่น นี่ เป็นไงล่ะ โดดยัง ปลาอะไรล่ะ ใช้สองนิ้วสามนิ้ว ฝ่ามือโอเคอยู่ แสดงว่ามาถึงแล้ว ตกระยะไหนเนี่ย โอ้โหสามหกเลยเหรอ balance เออเออ balance เป็นไงฝั่งนู้นถึงยัง เออใจเย็นๆเงียบๆไว้นิ่งๆไว้ อย่าอ่อยผงนะ ผงอย่าอย่าลงผงนะ นวดนิ่มๆถ้านวดปล่อยผงนี่โอ้โหมาเป็นคาราวานเลยนะ มาบนทั้งหมู่บ้านเลยมันมากันน่ะ เนี่ยมีสองเวิร์กเนี่ยปกติเนี่ยผมตกอยู่ตรงนี้นะ สองเจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยตกเนี่ยสองเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็เนี่ย อยู่เวิร์กเนี่ย แต่ถ้าอยากให้สนุกเลยนะ ตีลอยเลยสี่ห้าตีเข้าป่าเลย สี่ห้านะตกลอย ไม่เหงา เห็นปลาใหญ่ขึ้นไหม เห็นแล้วเป็นไง <laughs> อะไรกูจะเห็นตัวมันสักทีวะ เออเออนี่มาครั้งแรกครับเนี่ย
ครั้งแรก
เออเออมากลางคืนได้นะมานอนได้ เห็นเมื่อคืนมั้งแก๊งอะไรวะ อันนี้มากันอ่ะ อันนี้ทุนผมไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้โหเอาไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะตกสายสายลังใช่ไหมอะไรนะไร้สาร ตกไงไร้สารบ้างเฮ้ยตรงนี้ปลาเล็กเยอะนะ ไม่ร้อนเหรอ
ก็มีมั่ง
โอ้โหดู อันนี้น้องเขาใช้ทุ่นผมแล้วเนี่ย รับประกันหลอนหลอนทุกดอก โอ้ลังไม่ตั้งสักสี่อ่ะ เฮ้ยไร้สารนะตั้งสักสี่กำลังดีนะโอ้โห เป็นไงอาการมันเป็นบ้างทุ่น มันตอกแรงไปใช่ไหม ต้องตั้งเผื่ออย่างเงี้ยสี่ข้อ เอาไว้อ่านด้วยนะ
ระดับน้ำไม่เท่า
ใช่ใช่พยายามตั้งให้ได้สี่อ่ะ
ตอนแรกสามสี่
อันนี้ก็ตกทุ่นทุ่นตัวนี้นะผมเอามาเทสที่นี่นะเนี่ย ก่อนเอาไปให้เนี่ย เนี่ยมาเทสที่นี่แหละมาเทสที่นี่ตั้งระดับน้ำที่นี่ มาเช็คดูแต่ตั้งให้ระยะหนึ่งแปด วับโอ้โห โดนต่อยัง
หลายไม้แล้ว
แสดงมาถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วถ้าเจอต่อถึงแล้ว <laughs> ตกลงฝั่งนู้นมึงไม่ได้เจอนั่นน่ะกระชังแช่น้ำยัง ไซส์ห้ากิโล <laughs> จะขีดยังไม่ถึงขีดมั้งตรงนี้ โอ้โห กี่หลังก็ได้นะเต็มที่อ่ะพี่ก็พูดตามมารยาทนะหนึ่งหลังก็นะ <laughs> ไอ้แก๊งที่มาเมื่อคืนมันเก็บมาเรียงขวดโซดา <coughs> เป็นขโยงแล้วนะ อยู่ถึงตีสามอ่ะคิดดูในป่าไผ่เนี่ย
ว่าเมื่อกี้เห็นว่านั่ง
เมื่อคืนก็มาอีกอ่ะสองทุ่มอ่ะโอ้โห นู่นไงปลากายขึ้นนะ อากาศดีนะบรรยากาศดีนะที่นี่ ผมชอบอย่างมันเงียบดีไม่วุ่นวาย อยู่ข้างนอกมันต้องใส่ผ้าปิดปากทั้งวันไงอยู่เนี่ยดูดิ เต็มที่ ไม่เหงามีหมาอยู่เป็นเพื่อน อยู่เมืองเก่าใช่ไหมเนี่ย
เมื่อเก่า
โอ้อยู่เมืองเก่า เป็นไงวันนั้นเป็นหลังโรงหมู
ก็ ข้าวกิน
หลังโรงหมูอ่ะ มีปลาข้าวเหรอ ไอ้ยะ
ว่ายีตกได้มา
โอ้โห พี่ไปเมื่อไหร่พี่ตั้งโอ้โห ดูญาติมาเที่ยวหาแล้วนะ เม็ดไอโด นี่ ฟอด วันหลังเอาคันนี้มาด้วยดิ คันตีเหยื่อสดอะ พอได้ไอปลานี้มา เกี่ยวเลย ปลาอะไรนะ เออ ยี่สกไซส์เนี่ย วันนั้นทีมที่เขามาก็เอายี่สกไซส์เนี่ยตก ใช้ฝ่ามือเลยนะ ตกชะโดอ่ะโอ้โหพี่ว่าโอ้น่าไปลาบเนาะไซส์นั้นเนาะ <laughs> มันเอาไปลาบมันเอาไปเกี่ยวหลังแล้วก็โยนอ่ะโดนไม่รู้กี่ตัวนะ โอ้อากาศดี พี่ติดทำทุ่นอยู่นี่ ไปรับปากเขาไว้แล้วก็ ไม่ทำสักทีอ่ะ เป็นบ้าทำอันนั้นน่ะทุ่นขาไม้อ่ะ ขาไม้ญี่ปุ่นเขาส่งมาให้ไง ก็เลยมาเทสทำดูขาไม้ญี่ปุ่น โอ้โหนี่เพิ่งเห็นดูที่มันย่างกันตรงนี้แล้วเนี่ย <laughs> มันตั้งกองเพลิงย่างกันตรงนี้เลย ช่อนกับพวกไอ้ขาวนะที่นี่มันมีนะ
ขึ้นอยู่
นั่นแหละเรามันเผื่อมันเข้ามาเวลามันเข้ามากินอะไรน่ะอะไรนะ ปลาเล็กใช่ไหมเผื่อมันเจอกุ้งสดวันนั้นพี่โดนปลาช่อนตรงนึงตรงเนี้ย ลุงยืนนั่งอยู่ตรงนั้นงงเลยเฮ้ยมันกินได้ไงวะไอ้หลิวทิ้งหลิวตกใต้ปลาช่อน นี่นะมันไม่กินนะพี่แนะนำง่ายๆตกสี่ห้านะแล้วให้ให้ทุ่นกับสายห่างกันแค่นี้ คืบเดียวนะ ตีอยู่ในระยะในป่านั่นน่ะ ในรอบป่านั่นน่ะ มีขนมปังแผ่นมันล่ะ เหวี่ยงเข้าไปเลยไม่เชื่อเช็คดูได้เลย เหวี่ยงเข้าไปในป่าเดี๋ยวมันออกมาแต่ละตัวนะ บุบ บุบ ตกลอยอ่ะ ตกลอยตรงนั้นอ่ะ มันอยู่ในป่าเนี่ย พี่มาเมื่อไหร่ถ้าเจอไอ้แก๊งเนี่ยนะแก๊งเนี่ยน้องๆนี่มาแก๊งกู้ภัยนี่นะ โอ้โหเต็มหมดเลยนั่งกันเรี่ยราดเต็มนี่พี่ไปนั่งอย่างนั้นนะ ตีเข้าไปในป่าเนาะ โอเคเลย ถ้ามาโดนมันก็โดนเลยนะ มันเป็นพวกนิสกกับตะเพียนใหญ่ๆมันอยู่ในป่านั่นนะ แค่ก็น่านอนน่านอนเนาะ <laughs> ไอตอนที่ขนลงมาวันนั้นนะฝนตกก็ขนมากันสองคน <laughs> ไหลลงตรงนั้นกับลูกช้างโคตรฮาเลย <laughs> บรรยากาศ โอ้โหสุดยอด เนี่ยบรรยากาศป่าไผ่ นอนกันได้นะครับผม ผมก็ชอบมานอนที่นี่แหละ โหมะม่วงใกล้สุกแล้ว มะม่วงใกล้สุกแล้ว <laughs> มีลูกเดียวต้นเดียว มุมนี้เลยที่นาเชนมาตกนะแถวๆเนี้ย เอี่ยมเลยหมานอนจนเอี่ยมเลย โอ้อากาศเย็นเนาะ เย็นสบายมากมีหน่อด้วย นี่ เออนี่ ดู โอ้โห หน่อไม้สดๆ แล้วก็นี่ หมา <laughs> มันจะมาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> อย่าเข้ากล้องมาเข้ากล้อง ไป อันนี้หน่อหวานใช่ไหม บ้านเราเรียกหน่ออะไรเนี่ย หน่อหวานเนาะ โอ้โห นี่อยู่ข้างบ่อปลาเลย ตกมาได้ก็เผาเลยอ่ะ โหนี่ใหญ่เบ้อเร่อเลยสองก้อนอันนี้ นี่ โอ้โห เอาแล้วใครเอากระชังมาทิ้งไว้นี่ ของเราปะ โอ้แก๊งนั้นแน่นอนเลย เออ เมาลืม เนี่ยมานั่งตกกันกลางคืน มาเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะเขาอะแก๊งนั้นอะ โอ้โหวงศาคณาญาติมากันสนุกดี นี่ โอ้โห โอ้ลมเย็นดีเว้ย เออ นั่งนั่งไปหลับแม่งเลยเนาะ <laughs> อากาศดีด้วยโอ้โห เนี่ยสมลมชิวๆ เออเนี่ยโอเคเนี่ยป่าไผ่สวนป่าไผ่ อยู่ใกล้ตัวเมือง สี่ห้าเลยทุ่นใหญ่ๆเลย balance ลอย บรรยากาศเนาะฟินจริงๆ ท้องทุ่งท้องนา โอ้ฟ้าสวยด้วยวันนี้ สุดยอด หลงไปละ ตวบ รอมันมิดสักดอกสิสวยๆสิแน่จริงเอาให้จมไปเลยนะ วันนี้ไม่ได้โอ้ยดอกนี้สวยขนาดเลย
ยังไม่ยืดมากเลย
แกตากแดดเยอะไปเปล่าวะ สีผิวแกกับคันเบ็ดนี่สีเดียวกันเลยวะ สีแทน นู่นไหนขึ้นขึ้นเข้าไปในป่านั่นน่ะ ปึ๊บป๊อบ อือหือ นั่นมาแล้วมาแล้ว
ถ้าหางสี่กำลังสวยพี่
เอออันนี้สี่ห้าเหรอ
สี่ห้า
อืม
หางสี่ขายไปแล้ว
โอ้ย นะไอตัวเล็กต่อน้ำมันเลย โอ้โหสวยวะโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วต่อชัดๆต่อป่ะ โอ้โหต่อชัดๆ โอ้โหเม็ดขึ้นเลยอะ เม็ดต่อ นี่ขนาดตกข้างบนนะ อือหือ โดนไหม มันชื่อดอกนี่จะโดนอีกไหม เอาอย่างเมื่อกี้เลยนะเอาลงแบบเมื่อกี้เลยนะ โอ้โหลงสวยมาก โอ้สวยจริงๆ โอ้ย อ้อโทษ งานนั้นมันโดนได้นะ รอยของแท้เดี๋ยวดู นั่นเอาเร็วเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวกำลังตัวเบอร์เลอะเลย นี่ อ้าวเสือซุ่มเว้ยเสือซุ่มโอ้ยได้ยินสักสิบตัวพอแล้วโอ้ดู โอ้โหไซส์สวยวะ นั่นป๊อกเลย โอ้แม่สาวน้อย <laughs> ไซส์สวยไซส์สวยจริงอันนี้สวยอยู่ เนาะได้อย่างงี้เนาะเพลินเลยนะ อืม โอ้แม่สาวน้อย เดินไปไกลกระชังก็อยู่นี่ไง เอ้าทำไมเป็นไกลอ่ะโอ้ โอ้โหกระชังก็อยู่นู่นเหรออ๋อนู่นกระชังอยู่นี่ <laughs> อ๋อกระชังคนละสีโอเคโอเคข้ามไป <laughs> เอาให้มันลอยให้ได้นะขนมปังอ่ะ ลองดูดิเอา ครับเอาบรรยากาศมาฝากเอาหมามาดูเอา เฮ้ยกลับแล้วเว้ย เฮ้ยกลับแล้ว น้องๆจะดีหางเฮ้ยกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วเอายืดเส้นยืดสายก่อน มาเป็นแก๊งเลยเนี่ยหกตัว ไหนเอ้ยได้งูเว้ย โอ้โหเดี๋ยวดูสิเฮ้ยมันจะกัดคนไหมเนี่ย โอ้โหโอ้ยทำไมหัวมันเล็กนิดเดียว เอาแล้วเสร็จแล้วมึงเอ้ยตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละงู เฮ้ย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 สวิงไว้ไหนจัดเข้าไปสวิงกันไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามันขึ้นมาให้ได้เลยเนี่ยโอ้ยดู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  หนูโดนแล้วมึงเฮ้ยไอตัวนี้แหละตัวกวนเอาแล้วพันแล้ว โอ้ยมันฉลาดวะเฮ้ย โอ้โห พันแล้ว เนี่ย ปลากินงูใช่ไหมเอองูกินปลา โอ้โห เนี่ยกินดีจริงๆไปแล้วคราวนี้โดนไปแล้ว เอาสวิงตักมา หลุดแล้วเหรอ ตัว เออ มันจะกัดไหม มีพิษมั้ยงูนี่ เอาจัดการเลย จะคอยเป็นกำลังใจให้ห่างๆ ตัวนี้มันเป็นตัวกวน ดู เฮ้ยมวนไปเลขแปดมาเลยเว้ย ไม้ข้างหลังน่ะ ไม่แค่เหยียบไม้นะนั่นไม้ข้างหลังนู่นน่ะยาวๆน่ะ เหี่ยวเหรอ โอ้แค่นั้นมันจะตายแล้วน่ะ ยังไงหัวมันอยู่ฝั่งนี้อ่ะ เฮ้ย สยองเลยครับพี่น้อง
มาทำไมอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อย หงายเลยครับตัวไปทีเดียวคอหักเรียบร้อย นี่ไงหลุดแล้วมันปล่อยแล้วมาเอ้ยนี่ขึ้นมาแล้ว โอ้โหลายพุ้ยเลยเว้ยทำไมตัวลายๆอย่างนั้นวะ โอ้มันกินงูเอ้ยมันกินงูกินปลา
ตบดิ
โอ้โห
ตายแล้ว
เนี่ยงูกินปลาอุ้ย นี่ โอ้โหได้แล้วเราก็จัดการมันได้ <laughs> มันจะขบไหม
ตายแล้ว จับดิ จับเลยเอา
โอ้เงาวับวับแล้วเขาบอกงูมีสีนี่มีพิษไม่ใช่เหรอ
ไม่มีครับไม่มี
เนาะ นี่ โอ้ยสยอง เออ คราวนี้ไม่ต้องกลัวแล้วไม่มีแล้ว เพลิดเพลินแล้วคราวนี้ โอ้โหแม่นเนาะ เนี่ยจมบิ๊กเลยเหรอ
จบเลย
โอ้โหทุ่นลงสวยเลยทีเดียว นี่
คนเล่นเขาแล้ว
เออโอ้โหอ้วนปักเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปละไปละ เรากลับกันดีกว่า โอ้โห อากาศดีๆสุดยอดบรรยากาศ นี่ โอ้โห อากาศดีมาก โอ้ วับวับวับนี่ มาเที่ยวกันได้นะครับผมมาเที่ยวกันได้ ตกปลาเล่นๆกันสนุกสนุก ห้าสิบบาทนะบ่อลุงช้าง ทางลงอยู่ตรงนี้ทางขึ้นอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย เพื่อนมามอเตอร์ไซค์มาจอดถึงตรงนี้ได้เลย เนี่ยโอ้โหอากาศเย็นเย็นมาก โอ้ย โอเค อ่ะโอเควันนี้ก็ ล่ำลาเพี้ยนๆแต่เพียงเท่านี้กับบรรยากาศนั้น สุดยอดนะนี่ สองคนนะเขาก็ตกต่อไปเรากลับกันนะครับ